กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะฮะโฟวินและเราอยู่กันในเกม Anime Last Stand นะฮะ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิว Goku Black นะฮะ ที่เป็น เอ่อ ไม่ใช่สิ Goku Black ที่ boost นะฮะ Extreme Boost ตรงนี้ นี่ มาดูกันนะฮะว่าโกคูที่ อ่า ไม่ใช่สิ Goku Black ที่ boost แล้วเนี่ยจะเก่งเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวรีวิวใน เลเวล แปดสิบห้า เลยก็แล้วกัน นี่เวล max โอเค เราตัดไปในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคมาครับทุกคนถึงเวลาที่เราจะมารีวิวโกคูแล้วนะฮะ เอฟเฟกต์เปิดแล้วไหนมาดูค่าวาง แปดร้อย นะฮะ เดี๋ยวปรับไปคูณหนึ่งนะฮะ นี่ เอฟเฟกต์การโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ วาง แปดร้อย นะฮะ ติดเลือดไหลด้วย เลือดไหล เจ็ดแสนหก นะฮะ damage เปิดเนี่ยคือ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน ระยะ สามสิบสาม ตี สี่จุดสี่สี่ วิ คี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก buff Overlord ของผม passive คือ ตามนี้ครับ ยาวผมไม่อ่าน ผมไม่แปล โอเค ต่อ ต่อไป อัพ เอ๊ะ โอ้ เรียก summon ออกมาด้วย เรียกลูกน้อง เรียกร่างโคลนตัวเองอะ อัพขั้นแรก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ damage เพิ่มเป็น หนึ่งล้านหกแสน ระยะเพิ่มเป็น สามสิบหก วิเท่าเดิม อัพไป ขั้นต่อไป damage เพิ่มเป็น สามล้านสาม ระยะเพิ่มเป็น สามสิบแปด วิเท่าเดิม ขั้นต่อไปเพิ่ม damage เป็น ห้าล้านเก้า เอ่อ วง เก้าสิบสาม ทุย สามสิบเก้า วิเท่าเดิม อัพขั้นต่อไป เก้าพัน damage เพิ่มเป็น สิบ ล้าน ระยะเพิ่มเป็น สี่สิบ วิเท่าเดิม อัพขั้นต่อไปมีท่าการโจมตีใหม่ เพิ่ม damage จาก สิบ ล้านเป็น ยี่สิบสาม ล้าน ระยะเพิ่มเป็น สี่สิบห้า วิการโจมตีเพิ่มเป็น ห้าจุดเก้าสาม ท่าการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเรียกร่างโคลนออกมาอีกเยอะๆ มีร่างโคลนเป็นสองตัว damage หนึ่งล้านกว่าๆ อัพ อัพขั้นต่อไป สองหมื่นห้าพัน damage เพิ่มเป็น สี่สิบ ล้าน ระยะเพิ่มเป็น ห้าสิบ วิเท่าเดิม อัพขั้นต่อไป สี่หมื่น damage เพิ่มเป็น ห้าสิบ ล้าน ระยะเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม วิเท่าเดิม อัพขั้นต่อไป หกหมื่นห้าพัน damage เพิ่มเป็น หกสิบเจ็ด ล้าน วงการโจมตีเพิ่มเป็น ห้าสิบสี่ อัพไป อัพขั้นต่อไป มีท่าโจมตีใหม่ damage เพิ่มเป็นร้อยล้าน ระยะเพิ่มเป็น หกสิบ วิการโจมตีเพิ่มเป็น เจ็ดจุดสี่หนึ่ง นี่ท่าการโจมตี พลังคลื่นเต่าสีชมพู วงถูกเปลี่ยนเป็นรูปแบบโคนแบบนี้ อัพขั้นต่อไป หนึ่งแสนสองหมื่น damage เพิ่มขึ้นมา สิบเจ็ด ล้าน รวมกันเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน ระยะ หกสิบเจ็ด วิเท่าเดิม อัพขั้นสุดท้าย อัพแสนห้า damage เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้าน เอ่อ วงเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสอง วิเท่าเดิม โอเค ตันเรียบร้อยสำหรับ Goku black ที่ boost แล้ว แล้วก็มีเอ่อร่างโคลนสาม สามตัว นี่ร่างโคลนร่างโคลนแต่ละตัว damage เนี่ยเจ็ดล้าน วงเอ่อห้าสิบไอ้วงหกสิบสามวิการโจมตี เจ็ดจุดสี่หนึ่ง วินะ มีสามตัว ติดเลือดไหล รวมๆอัปตันนะ ติดเลือดไหล หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน โอเคครับสำหรับคลิปในการรีวิว Goku black ที่ boost แล้วของผมก็มีเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ bye